นี้ก็ยังมีนะผมไม่ท้อกับแม่อยู่นะถ้าคุณไม่รู้ว่าหน้าที่ของต้น
ถึง
นะเหตุเออหมายถึงว่าเหตุเราทำ
ผลตามไหมเพราะว่าแบบ มันจะเจ็บให้ได้มากที่สุดเลยอย่างเงี้ย
ไหลเพราะว่า สุดท้ายแล้ว นิ่งสงบมีความสิ่งที่สำคัญ อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างเงี้ยนะยากนะการที่แบบ ต้องเป็นอย่างเงี้ยคือมันก็จำอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปุ๊บพอปุ๊บผมก็ทิ้งหมด เรื่องบุคคลสาธารณะเนี่ย